สัมมาสัมพุทโธ
ก็ไหว้พระกันนะคะ
ภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิสปริวารานิภิกขุสังฆสสะโอโนชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิสปริวารานิปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ
โอกาสได้ขอความเมตตาหลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ผู้เป็นประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาขอนิมนต์ครับ
ขอเจริญพรท่านรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการ อุบาสกอุบาสิกาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน หายไปสองเสา ด้วยศาสนกิจ อื่นด้วย มีคำถามอยู่ คำหนึ่งถามว่า เมื่อเราพบหน้ากัน จะมีความรู้สึกอยู่ ประการแรกก็คือเห็นหน้ากันก็เฉยๆประมาณนี้ อีกประการหนึ่งพอเห็นหน้ากันแล้วก็ภาษาสมัยใหม่ก็บอกปิ๊งปิ๊ง ในหลักทางพุทธศาสนาเนี่ยมีพระสงฆ์ท่าน ทูลถามพระพุทธเจ้าในสาเกต พระชาดก อยู่ในอรรถกถา ทูลถามพุทธองค์ว่าเหตุไฉนเวลาเราพบหน้ากันเนี่ย พอเห็นหน้ากันก็เฉยๆมองก็ผ่านไป แต่บางคนพอพบหน้ากันแล้วก็มีความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธา พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าเหตุเหล่านี้ ถ้าเรามองไปให้ลึก ประการแรกท่านบอกว่า คนเราจะมีความรักเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อประการแรก เราจะคุ้นเคยคำว่าบุพเพสันนิวาส ถามว่าบุพเพสันนิวาสแปลว่าอะไร ต้องถามท้องถิ่นนะ บุพเพสันนิวาสแปลว่าอะไร <laughs> บุพเพสันนิวาสประการหนึ่ง ประการที่สองคือความเกื้อกูลกันในปัจจุบัน บุพเพสันนิวาสเรามักจะคุ้นเคยในการทำอะไร ไปหาลูกเขย หาเจ้าสาวให้ใช่ไหมจริงๆแล้วในหลักทางพุทธศาสนานี่ความรักมันไม่ได้เจาะจงแค่นั้น มันหมายความว่าความผูกพันความปรารถนาดี เกิดขึ้นในสังคม ที่มันกว้างออกไป บุพเพ
ก็เริ่มตักบาตรแล้วนะคะ ประธานในฝ่ายสงฆ์ก็คือพระครูปริยัติกิจบำรุงรองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นประธานในคณะสงฆ์วันนี้นะคะ ก็ตักบาตรสองฝั่งนะคะ แล้วก็ฝั่งทิศตะวันออกฝั่งทิศตะวันตกนะคะ ทุกๆวันเสาร์กิจกรรม นุ่งชุดไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ กิจกรรมดีๆของทางจังหวัดสุรินทร์ของเราร่วมด้วยหน่วยงานข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะคะ ก็ร่วมกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ศาลากลางเก่านั่นเองนะคะเพื่อนสี ก็เราเก็บภาพ บรรยากาศงานทำบุญ นุ่งชุดไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน วันนี้มาเยอะนะคะ มาเยอะเป็นพิเศษทั้ง นักศึกษา ของม.ราชมงคลนะคะ ฝ่ายบัญชีก็มานะคะ มาร่วมทำบุญตักบาตรในวันนี้นะคะ นั่งจนสุดนู่นเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ กิจกรรมดีๆสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ FC เก็บให้กับทุกคนทุกท่าน ได้ชมกัน ในเสาร์นี้นะคะ ก็ นักศึกษากำลังใส่บาตรอยู่นะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ ก็ ดีใจนะคะ ที่มีกิจกรรมดีๆทุกๆเสาร์นะคะ ให้กับทุกคนทุกท่าน นำออกสู่ทั่วโลกนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าวัฒนธรรมไทย ศาสนา วัฒนธรรม คงจะหนุนนำให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ ได้ รู้จัก ความสามัคคีคนงามความดีความสามัคคีนะคะ อันนี้ก็จัดว่าเป็นสามัคคี อย่าง ยิ่งใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ร่วมกันสามัคคีกันก็คงจะไม่เกิดภาพ แบบนี้ในแต่ละเสาร์นะคะ ก็ เราก็ ขอสนับสนุนกิจกรรมดีๆอันนี้ไว้นะคะ ให้ ตลอดไปนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยดีเสมอมาต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงหนุนนำค้ำจุนให้กับทุกคนทุกท่านมีอายุวรรณะสุขภละปฏิทานธนสารสมบัติร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สุขสมหวังจงมีกับทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ สำหรับคลิปก็ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ